โอเคครับผมโอเคครับ อ๋อบันทึกแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนะครับก็คือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับคลิปนี้ก็คือคลิป ทำนายดวงนะครับทำนายดวงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับนับตั้งแต่นับตั้งแต่ช่วงมิถุนายน ปีหกสามเนี้ยเป็นต้นไปนะครับไปจนหมดปีนะครับไปจนสิ้นสุดเดือนธันวาหกสามนะครับ ไวมากๆนะครับแป๊บเดียวเองครึ่งปีแล้วเนาะเออ คำทำนายดวงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะทำนายโดยภาพรวมนะครับว่าทิศทางการงานแล้วก็ การเงินเนี่ยของชาวราศีเมษเนี่ย ผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเช่นไรนะครับ ใช้วิจารณญาณเนาะถ้าใครเคยรับฟังรับชมอนุชามาหลายปีแล้วเนี่ยก็อนุชาก็ดูดวงโดยการเปิดไพ่นะครับไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรที่พิเศษนะครับเปิดไพ่ออกมาไพ่ขึ้นมาแบบไหนก็ทำนายไปตามนั้นแล้วก็อนุชาก็ไม่เคยให้ดูไพ่นะครับเพื่อลดประเด็นความดราม่าเนาะนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับว่าที่อนุชาพูดอยู่เสมอว่า ไม่มีหมอดูท่านไหนลิขิตชีวิตของเราได้นอกจากเราเองจะเป็นคนลิขิตชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเองนะครับฟังสนุกสนุกฟังขำๆได้ถ้าคำทำนายมันแย่ก็ไม่ต้องใส่ใจถ้าคำทำนายมันดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจแต่อย่าเชื่อทั้งหมดเพราะว่า ลมปากของหมอดูมันกำหนดชีวิตเราไม่ได้นะครับหรือว่าไพ่หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยเอาพูดตรงๆว่าไพ่หรือว่าการ์ดเนี่ยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่อะไรก็ตามแต่เนี่ย มันเป็นแค่กระดาษ มันเป็นแค่การ์ด กระดาษหรือการ์ดเนี่ยมันกำหนดชีวิตเราไม่ได้นะครับถ้าคุณเอาถ้าคุณเอากระดาษเนี่ยมากำหนดชีวิตคุณเนี่ยหรือว่าเอาการ์ดสักใบมากำหนดชีวิตคุณหรือว่าเอาลมปากคนอื่นเนี่ยมากำหนดชีวิตคุณเนี่ย เออว่าคุณต้องตามตามเขาตามตามคำทำนายเชื่อทุกอย่างที่หมอดูทำนายออกมาเนี่ย ก็แสดงว่า คุณไม่เป็นตัวของตัวเองไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไม่สามารถกำหนดชีวิตของตัวเองได้จากก้าวย่างแล้วก็ความตั้งใจของตัวเองเลย นะครับอ่าเนาะเข้าใจตามนี้นะนะครับเออใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ให้ตัวเองเป็นคนกำหนด ชีวิตอย่าให้คนอื่นมากำหนดชีวิตเรานะครับรับฟังแบบสนุกสนุกรับฟังแบบขำๆนะครับอ่าเนาะ โอเคครับ ดวงครึ่งปีหลังนะครับเอาเรื่องงานก่อนเนาะสำหรับชาวราศีเมษนะครับอนุชาดูแบบไม่อิงลัคนานะอ่าเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลยนะครับ เรื่องงานนะครับอนุชาว่าอนุชาทำนายไปแล้วนะราศีเมษเนี่ยความจริงเนี่ย ขี้เกียจขี้เกียจอัดคลิปด้วยเพราะว่าเคยทำนายไปแล้วไอ้สี่ราศีที่น่าจะฟื้นตัวหลังช่วงโควิดเนี่ยอนุชาเคยทำนายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาเอาอีกรอบก็ได้นะครับถ้าใครไม่เคยดูคลิปนั้นผมก็ขี้เกียจแปะแปะลิงก์ไว้ให้อ่ะเดี๋ยวพูดเลยว่า ราศีเมษเนี่ยคนที่เกิดในเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเรื่องงานเนี่ย คือถามว่าดีที่สุดไหม เปรี้ยงปร้างไหมหรือว่าแบบประสบความสำเร็จอย่างสูงไหมคือมันคงไม่ขนาดนั้นแต่ไพ่ดีๆมันขึ้นหลายใบนะครับประกอบกับไพ่การงานเนี่ยมันขึ้นไพ่ดีๆหลายใบแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไพ่ที่หวือหวามันเป็นไพ่แบบ เออเรียบๆง่ายแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมัน มันทำให้เรารู้สึกใจชื้นขึ้นรู้สึกว่าเหมือนกับการฟื้นตัว บางคนเนี่ย บางรายหรือว่าบางบางท่านเนี่ยโดนวิกฤตโควิดเข้าอย่างจังวิกฤตไวรัส ร้านปิด ธุรกิจปิด งานถูกเลิกจ้างหรือว่าถูกพักงานหรือว่าถูกลดเงินเดือนหรืออะไรก็ตามแต่ โดนทุกอย่างนะครับทุกคนโดนหมด ราศีเมษก็โดนด้วยแล้วก็เราได้รับผลกระทบทำให้รู้สึก ห่อเหี่ยวจิตตกทุนหายกำไรหด ลำบากแต่นับจากช่วงมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มฟื้นอย่างที่ผมได้ทำนายไว้ก่อนหน้านี้ประมาณน่าจะประมาณสองเดือนแล้วหรือว่าถึงป่ะไม่รู้นะจำไม่ได้นะว่าประมาณหลังจากประมาณมิถุนาไปเนี่ยอะไรหลายๆอย่างน่าจะเริ่มฟื้นนะครับ แล้วก็ ราศีเมษเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยผู้ที่เกิดเดือนเมษาอยู่ในกลุ่มผู้ที่ฟื้นตัวเร็วด้วย ไพ่ดีๆขึ้นมาหลายใบ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างสำหรับบางท่านเพราะราศีเมษเนี่ยมันเป็นนักบุกเบิกอยู่แล้วนะครับราศีเมษเนี่ยเป็นนักผจญภัยนักต่อสู้นักบุกเบิกชอบ จับอะไรใหม่ๆชอบทดลองชอบลุยชอบเสี่ยงชอบลุ้นหรือว่าชอบผจญภัยถ้าเขามีธุรกิจอะไรที่มัน แย่หรือว่าเกิดความผิดพลาดอะไรในธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขาสามารถฟื้นตัวกลับมาได้หรือว่าเอาตัวรอดได้รวมถึงถ้าเขาได้รับวิกฤตจากโควิดเนี่ยทำให้ธุรกิจหรือกิจการของเขาหรือว่าอาชีพของเขาเนี่ยมีอันต้องสะดุด เชื่อไหมว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขากลับมาได้เขาฟื้นตัวกลับมาได้ นักสู้อยู่แล้วนะครับนักสู้นักบุกตะลุยนักฝ่าฟันอยู่แล้วผมคิดว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ต่อให้คนที่ขยันแค่ไหนหรือว่าคนที่แข็งแรงแค่ไหนเนี่ยก็ไม่อาจจะสู้กับวิกฤตโควิดได้เพราะอะไรเพราะว่า ทุกอย่างมันปิดหมดอะทุกอย่างมันถูกหยุดหมดทุกอย่างมันเหมือนกับถูกหยุดเวลาคือเราเอาอะไรไปขายใครกิจการอะไรไปติดต่ออะไรกับใครหรือว่าเปิดร้านก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะคือมันมันเหมือนกับใจสู้แค่ไหนแต่ภาพรวมของประเทศเนี่ยหรือว่าภาพรวมของโลกเนี่ยมันยังไม่เปิดรับต่อธุรกิจใดๆหรือว่าอ้าแขนรับต่ออะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายการติดต่อหรือว่าการทำงานของเรา มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เราเนี่ยต่อให้ใจสู้แค่ไหนเนี่ย ทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวยมันก็ไปไม่รอดแต่ณตอนนี้นะครับหลังจากช่วงมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มเปิดอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มสถานการณ์มันเริ่มทุเลาเบาบางลงราศีเมษ จะทำอะไรจงรีบทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้เชื่อมั่นในตัวเองพอว่าเออเฮ้ย สถานการณ์หลายๆอย่างมันเริ่มฟื้นแล้ว จงต่อสู้จงกลับมานะครับจงกลับมาอ่าการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีแม้ว่าไพ่จะไม่เด่นถึงขนาดนั้นแต่ว่าไพ่หลายๆใบเนี่ยมันแบบเป็นไพ่ของเออเฮ้ยสถานการณ์การงานที่มันดีขึ้นเรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าโดยเฉพาะไพ่การเงินเนี่ยลองเอาเอาเอาไพ่การเงินมารวมกับไพ่การงานลองลองหมายถึงว่าแม้ว่าผมจะดูคนละส่วนนะดูการงานก่อนแล้วค่อยดูการเงินเนี่ยแต่การงานอ่ะมันสัมพันธ์สัมพันธ์กับการเงินอยู่แล้วไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่สามารถต่อยอดต่อยอดให้ธุรกิจการงานไปต่อได้บางคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวมันต้องมีเงินในการซื้อวัตถุดิบในการขยับขยายในการซื้อขายอะไรเงี้ยมันต้องมีเงินนะทุกอย่างเพราะฉะนั้นการงานกับการเงินน่ะมันสัมพันธ์กัน แล้วไพ่การเงินน่ะชาวราศีเมษอ่ะดันได้ไพ่ดีนะครับได้ไพ่ดีไพ่เหรียญที่ดีๆอ่ะขึ้นมาหลายใบ ครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือว่าบ้าการ ดูไพ่ยิปซีอยู่แล้วเนี่ยไพ่ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ทุกคนชอบนะครับคือคืออยากจะให้มันได้ไพ่ดีๆในราศีของฉันฉันอยากจะจับได้ไพ่ใบนี้ใบนั้นที่มันเป็นไพ่ดีๆและปรากฏว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยราศีเมษเนี่ยได้ไพ่เหรียญที่ดีๆเยอะ นะครับแม้ว่าจะไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหเฮง โชคดี เงินหล่นทับหรือว่าบุญหล่นทับหรือว่าโอ้โหแบบร่ำรวย หรือว่าถูกลอตเตอรี่หรือว่าค้าขายแบบเปี้ยงป้างเนี่ย เหรียญมันยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนั้น แต่มันมีเหรียญของการตั้งใจนะครับผมไม่บอกไพ่นะผมไม่บอกหน้าไพ่ว่ามันเป็นยังไงนะครับเพื่อลดความดราม่า มันเป็นเหรียญของการเก็บสะสมมันเป็นเหรียญของการ การขยันต่อเติมธุรกิจมันเป็นเหรียญของการแบบซื้อง่ายขายคล่อง อ่าเอาเอาเอามีมีมันมีไพ่สามเหรียญด้วยบอกแล้วกันเนาะมันมีไพ่สามเหรียญด้วยนะครับอ่าผมก็เลยคิดว่าโอ้โหเฮ้ย ราศีเมษเนี่ยนอกจากจะฟื้นกลับมาแล้วเนี่ยคือฟังผมอย่างเดียวไม่พอนะคุณต้องเอาไปทำด้วยนะคือจิตใจคุณต้องฮึกเหิมต่อสู้ด้วยไม่ใช่ว่าฟังแล้วรู้สึกเออดีใจจังนอนดีใจอย่างเดียวมันไม่เป็นประโยชน์ ฟังจบแล้วก็ไปทำไป active ตัวเองซะไปดิ้นรนซะ ไพ่เหรียญมันขึ้นดีซื้อง่ายขายคล่องภาวะการเงินมันคล่องตัวขึ้น ถ้าถามว่า มีโอกาสในเรื่องโชคลาภไหมผมไม่ผมไม่โฟกัสตรงนั้นแต่ว่าถ้าถ้าคุณโชคดีนะมันมันก็แล้วแต่คนมันก็แล้วแต่คนด้วยเนาะใครทำบุญมาขนาดไหนเนี่ยแต่ไพ่เหรียญมันขึ้นเยอะเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าคุณเป็นคนชอบพนันขันต่อซึ่งไม่สนับสนุนนะซึ่งไม่สนับสนุนแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนชอบการพนันขันต่อการเล่นหวยการอะไรเงี้ยแล้วคุณเป็นคนชอบทางนี้ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ผมไม่แนะนำผมเพียงแค่พูดเฉยๆเพราะว่าไพ่เหรียญมันขึ้นเยอะ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องโชคลาภนะแต่ว่า มันก็ประมาทไม่ได้สำหรับบางคนถ้าโชควาสนามีซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อาจจะถูกรางวัลก็ได้นะครับอ่าเนาะอันนี้พูดไว้เฉยๆนะครับพูดไว้เฉยๆแต่เน้นการทำมาหากินด้วยลำแข้งตัวเองดีกว่าครับเน้นการทำมาหากินด้วยลำแข้งตัวเองดีกว่าผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เรื่องดีๆในเรื่องการเงินมันมีเข้ามา หนี้สิน มีโอกาสที่จะทุเลาเบาบางไหมมีโอกาสเหมือนกันเพราะไพ่เหรียญที่ดีๆมันขึ้นเยอะแต่ก็ตามสไตล์ผมนะตามสไตล์ผมผมพูดเสมอนะว่าผมผมไม่อาจการันตีได้ว่าคุณจะหมดหนี้ ไม่การันตีแน่นอนว่าคุณจะหมดหนี้หมดสินภายในช่วงครึ่งปีหลังมันเป็นไปไม่ได้เพราะบางคนเนี่ยมีหนี้เยอะบางคนเป็นหนี้ทั้งชาติบางคนต้องใช้หนี้แบบ คือได้เงินเดือนมาเนี่ยต้องหักหนี้คือมันเป็นปีเป็นชาติอ่ะเป็นสิบยี่สิบปีก็มีบางคนนะอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะหมดหนี้ภายใน ครึ่งปีหลังหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีหมอดูท่านไหนมาบอกว่าราศีนั้นราศีนี้เดี๋ยวก็หมดหนี้เพราะคุณฟังแบบเนี้ยมานานกี่ปีแล้วไอ้ที่ว่าหมอดูพูดว่าราศีนั้นราศีนี้จะหมดหนี้หมดนั่นคุณก็กดเข้าไปดูแล้วตอนเนี้ยในความเป็นจริงอะคุณหมดหรือยังคุณก็ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นคุณเองเป็นคนใช้หนี้ไม่ใช่หมอดูหมอดูจะพูดยังไงก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณเองก็เป็นคนหาเงินใช้หนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ ฟังหูไว้หูพออ่าอะไรฟังแล้วมันเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเนี่ยแล้วก็เอาไป active ตัวเองนะครับเพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้หรือว่าหาทางประนอมหนี้หรือว่าหาทางที่จะ คือทำให้สถานการณ์ความกดดันในเรื่องหนี้สินนะมันลดน้อยลงไปคุณเป็นคนหาเองคุณเป็นคนทำเองไม่ใช่หมอดูฟังหมอดูแล้วมีกำลังใจแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าคุณจะหมดหนี้เนี่ยเฮ้ยคุณก็ต้องทำเพราะว่า คุณฟังอย่างเดียวแล้วมันหมดหนี้ไม่ได้หรอกคุณก็ต้องไปทำคุณก็ต้องไปดิ้นรนไปเหนื่อยด้วยตัวเองอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกนะว่าคุณจะหมดหนี้ในช่วงครึ่งปีหลังแต่ผมเพียงแค่พูดว่าสถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยมันคล่องตัวขึ้น นะอ่า ตามนี้เนาะเรื่องงานก็ดีนะเรื่องงานก็ค่อนข้างดีเรื่องเงินก็ดี สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นนะจงสู้นะครับจงต่อสู้คุณเป็นชักคุณเป็นนักผจญภัยนักต่อสู้อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไงว่าคุณนะมันเหมือนกับส่วนผสมของสองราศีมารวมกันคือ ราศีกุม กับ ราศีพฤษภ ซึ่งอยู่ข้างๆคุณพอดีนะครับเออพฤษภเนี่ยคืออึดถึกทนต่อสู้ ราศีกุมช่างฝันช่างพยายามอ่าคุณมันเหมือนกับเอาสองราศีนี้มารวมกันในตัวคุณนะคือคุณอึดถึกทนต่อสู้ด้วยแล้วก็มีความฝันความพยายามความตั้งใจจะให้มันสำเร็จด้วยอ่า เจออุปสรรคก็ไม่ท้อเจออุปสรรคก็ไม่ท้อเหมือนชาวราศีพฤษภมีความฝันมีความตั้งใจมีความพยายามเหมือนชาวราศีกุม ชอบวาดฝันชอบไป ฝันฝ่าให้ถึงเป้าหมายและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของตัวคุณเองเลยตัวราศีเมษเองเลยคือใจร้อนแล้วก็ ชอบผจญภัยชอบต่อสู้แล้วก็ชอบฝันฝ่าอ่าชอบบุกเบิกอยู่แล้วนะครับอ่ามันเลยเป็นการกวนรวมกันของ ราศีที่ เป็นธาตุไฟอ่ะเออมันเป็นความร้อนแรง ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบ active ตัวเองเป็นคนอยู่ไม่สุขเป็นคนชอบ ทำนู่นทำนี่อยู่แล้วเนี่ยมันเหมาะมากยิ่งถ้าประกอบอาชีพอิสระเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันดีสำหรับคุณ แต่ถ้าใครเนี่ยประกอบอาชีพส่วนตัว หรือว่าใครประกอบอาชีพที่เป็นลูกจ้างเขาลูกน้องเขาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ คือมันมันมันมีแนวทางของไพ่ที่บ่งบอกถึงสิ่งดีๆ ในเรื่องการงาน แต่สิ่งดีๆเหล่านั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ มันก็อยู่ที่ที่ตัวคุณเองว่าจะ active และดิ้นรนตัวเองได้มากแค่ไหนนะครับเออเนาะทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ไม่ได้อยู่ที่หมอดูนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไพ่ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย ไม่ได้อยู่ที่ยามสามตา ไม่ได้อยู่ที่อะไรทั้งสิ้นนะครับเอออยู่ที่ตัวเราเองเนาะโอเคครับ ช่วงนี้หมอดูอนุชานะช่วงนี้อนุชาเนี่ยหน้าโทรมมากเลย นอนดึก ดำ หน้าบวมด้วย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะเดี๋ยวไปฟังราศีอื่นต่อนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย่